กลับเข้ามาติดตามรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิกันต่อนะคะ โดยคุณโต๋บารมีสยามนะคะ ใครมีคำถามอะไรทิ้งเอาไว้ได้ในคอมเมนต์นะคะ หรือว่าในช่วงเบรกหน้าเนี่ยเดี๋ยวเปิดสายให้โทรมาพูดคุยกับคุณโตนะคะ
ครับ
ช่วงนี้เป็นหน้าที่คุณโตอธิบายละค่ะ
พี่อ๋อยรู้จักพระยอดธงอยุธยาไหม
เคยได้ยินชื่อแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ได้ยินไหมนะครับทีนี้ผมอธิบายอย่างนี้ก่อน
อ่ะ
พระยอดธงเนี่ยนะครับหรือพระยอดธงอยุธยาเนี่ยที่เขาเรียกกันมาเนี่ยก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นยอดธงแบบต้นฉบับเลยนะครับเนี่ยตามรูปจะเรียกว่ามารวิชัย
อืม อืม
บางองค์เนี่ยนะครับมีขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน
ค่ะ
ด้านก้นองค์พระเนี่ยนะครับบางองค์จะเห็นเป็นแท่งยื่นมาเหมือนเป็นเสา
อ่า
เป็นตัวเสียบกับยอดธง
ค่ะ
บางองค์ก็จะเป็นสองเดือยซ้ายขวาแบบนี้แล้วก็จะมีรูเพื่อเสียบกับไม้ยอดธง
ค่ะ อ๋อนี่คือหงายข้างใต้ขึ้นมาใช่ปะ
เขาเชื่อว่า ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาเชื่อว่าเป็นพุทธลักษณะที่เวลาออกรบในสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
เป็นพระที่นำชัยชนะ
อืม
พระยอดธงเนี่ยคือพระที่นำชัยชนะ ป้องกันภัยอันตรายนะครับรวมถึงความอยู่ยงคงกระพัน
อืม
แต่ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมูลค่าการสะสมของพระเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเมื่อก่อนละ
ค่ะ อา
เพราะว่า หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจจุดต้นกำเนิดเนี่ยน้อยไปนิดหนึ่ง
อืม
วันนี้จะมาขยายนะครับ
ค่ะ
ในสมัยก่อนเลยเนี่ยคนจะถามผมเยอะมากเลยว่าเอ๊ะทำไมพระยอดธงมีเนื้อเงิน
อา
สมัยก่อนอยุธยาเนี่ยเขามีเนื้อเงินที่จะเอามาทำพระแล้วหรอ
อา
หล่อกันได้หรอ
ค่ะค่ะ
เราย้อนกลับนิดนึงนะครับ ช่างฝีมือไทยเนี่ยช่างไทยเนี่ยครับที่หล่อพระเชียงแสน
อืม
ที่เขาบอกว่าศิลปะความงดงามสวยสดงดงามนะครับเป็นของไทยเนี่ยอู่ทองเชียงแสนอยุธยานะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าช่างเขมรมั่งช่างลาวมั่งช่างอะไรมั่งนะครับ
อื ม
ช่างลาวมี ลายมือของเขา ช่างเขมรมีลายมือของเขา
ค่ะ
ช่างไทยสมัยก่อนไม่ได้แพ้ชาติใดนะครับ
อืม
มีความสวยงดงามมากแต่บางท่านถามผมตลอดเลยว่าเขานำเงินจากไหนมาทำพระ
ค่ะ
เพราะพระยอดธงที่เขาเรียกกันเนี่ยครับที่เขาเรียกว่าอยุธยาเนี่ย
อา
มีตั้งแต่สร้างสมัยอยุธยา เชียงแสนมีศรีวิชัยมี
ค่ะ
แยกกันโดยพุทธลักษณะ
อืม
ศิลปะที่เป็นทางเชียงแสนก็จะอีกแบบหนึ่ง
อื
ศิลปะที่มาทางศรีวิชัยก็จะอีกแบบหนึ่ง
ม ค่ะ
ศิลปะที่มาทางอยุธยาก็จะอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
แต่ค่านิยมเนี่ยนะครับให้ความนิยมไปทางศิลปะอยุธยามากที่สุด
อืมเข้าใจแล้ว
เพราะมีความสวยสดงดงามที่สุด
อ๋อเข้าใจแล้ว
มีพบด้วยกันเนี่ยหลายกลุ่หลายที่หลายเจดีย์เลยใช้คำอย่างนี้นะครับ พี่ออยเนี่ยเป็นคนโบราณนะครับสมมติพี่ออยเป็นคนโบราณเลยสมัยก่อน
ฮะ จริงเหรอ <chuckles> ไม่ใช่ใช่ไหมนี่ตีต่าง
ผมเนี่ยเป็นคหบดีท่านหนึ่ง
เออ ค่ะ
บอกว่าเอาละเดี๋ยวเราจะสร้างพระกันนะครับเพื่อบรรจุไว้ในเจดีย์นี้
<laughs> ค่ะได้ค่ะ อา
ขั้นต้นเลยทุกคนเนี่ยจะมีหลักการก็คือการสะสมพระไม่ใช่การสะสมการถวายปัจจัยเพื่อนำไปสร้างพระ
ค่ะ
พี่ออยบอกว่าเดี๋ยวดิฉันร่วมด้วยแต่ดิฉันมีแค่เฟืองเดียวนะมีอัดเดียวนะเป็นเงินยวงเป็นเงิน
ดิฉัน อา อ๋อเข้าใจแล้ว อาเป็นเงินมีเท่านี้ๆอาแล้วแต่
เป็นเงินพดด้วง พดด้วงเนี่ยมาจากเนื้อเงินนะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
ก็นำไปถวาย
ค่ะ
พระบางส่วนนะครับ ในสมัยคนเล่นพระกุสมัยก่อนเลยเนี่ย
อืม
เขาบอกเลยว่าถ้าเป็นพระกุที่สามารถเล่นได้แบบชัดเจนเลยเนี่ยในนั้นต้องมีเนื้อเงิน
อื
เนื้อชินเงินเนื้อตะกั่วเนื้อดิน
ม ก็คือเงินจะผสมอะไรก็ช่างแต่ต้องมีเงิน
ถูกต้องครับเนื้อทองคำ
ถูกไหมอืม อืม
ถ้าบางกุที่มีค่าบดีรวยๆหน่อยก็จะมีเนื้อทองคำ
ค่ะ
เนื้อเงิน บางคนไม่เข้าใจว่าโหพระสร้างในเจดีย์ครั้งหนึ่งเนี่ย จำนวน 84,000 องค์แน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น
เออ
แล้วพระยอดธงที่เป็นเนื้อเงินเนี่ยจะมีสักกี่องค์
นั่นสิ
เนื้อตะกั่วมีกี่องค์เนื้อชินเงินมีกี่องค์
อื
มันขึ้นอยู่กับ
ม
คณะเจ้าภาพ
ที่เอาเข้าไปถวายหรือเข้าไปร่วมบุญด้วย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อาเข้าใจแล้วอืม
อันนี้คุณค่าอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับย้อนอดีตไป
ค่ะ
400-500 ปีเนี่ยนะครับในช่วงนั้นเนี่ยอยุธยาเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่รุ่งเรืองทางศาสนานะครับมีเฒ่าแก่มีคุณนายเยอะข้าบดีเยอะนะครับในการทำการค้าเวลาจะมีการสร้างวัดสร้างเจดีย์เนี่ยเขาจะมีการรวบรวมกันเพื่อนำไปหล่อพระ
อืม ค่ะ อืม
ถามว่าหล่อพระเป็นถ้าเป็นสมัยเนี้ยเขาจะเรียกว่าเหมือนพระแก้บน
ค่ะ
แต่สมัยก่อนไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เขาถือว่าการ ส่งต่อถ่ายทอดพุทธลักษณะพุทธศิลป์เนี่ยไว้กับพระเจดีย์เป็นบุญมหาศาล เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มาดู
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับอาจจะเล่นกันแค่ไม่กี่กลุ่ม ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
อืม
กลุ่มวัดไก่เตี้ยอย่างเงี้ยทุกคนรู้จักมีราคาหลายๆหมื่น
โอ้
จนอาจจะเป็นแสนสมัยก่อน
ค่ะ
<coughs> สำลักน้ำอยู่แล้ว
ไอ ไอ <laughs> ขออภัย
ขออภัยนะครับขออภัย
นะคะอา ดื่มน้ำหน่อยไหมคะ
แต่ปัจจุบันนี้นะครับคนดีครับดี
จิบน้ำนิดหนึ่งนะคะจะได้พูดได้โล่งๆหน่อยนะอา
แต่ปัจจุบันนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนนะ <coughs> เห็นคุณค่า
ค่ะ
ของพระที่สืบทอดต่อกันมาอายุเป็นร้อยๆปีนะครับ
ค่ะ
แล้วเป็นเงินที่บริจาคจากผู้เคารพศรัทธา
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่ไหม
อ๋อนี่ที่มาที่ไปเนาะ
คืออย่างผมเป็นชาวนาคนจนๆเนี่ยผมจะมีแค่ครึ่งเฟืองครึ่งไผ่เนี่ยเงินพดด้วงเนี่ยเพื่อนำไปร่วมถวายหล่อพระทักองค์หนึ่งเนี่ย
อืม อ้อ ค่ะ ค่ะ
บางท่านก็เลยสงสัยว่าพระยอดธงมีหลายขนาดนะมีเล็กมีใหญ่มีนิ้วครึ่งมีครึ่งนิ้วมีใหญ่มีฐานมี
อา ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับคนเจ้าภาพที่เข้าไปร่วม
อ๋อ
แต่การเข้าไปร่วมเนี่ยไม่ได้ทำพระไปถวายนะพี่ออย
ค่ะ
นำเงิน
อา
ผมมีเงินพดด้วงเนี่ย10 อัด10 เฟืองอะไรไม่รู้แหละอ่ะไปถวายกองหนึ่งนะครับในสมัยก่อนบ้านเราเนี่ยมีใช้เงินพดด้วง
ค่ะ
เงินเบี้ยหอยแต่ถ้าเป็นพูดถึงเงินเบี้ยหอยเนี่ยเราเสียเปรียบต่างชาตินะเมื่อก่อนต่างชาติหลอกเรานะบอกเบี้ยหอยเมาดีฟมาเนี่ยเอามาแลกไก่เรา
อา เออ
รอบแรกแลกไก่เราเนี่ย7 เบี้ยต่อ1ตัว
อืม
แต่พอมันมีมั่งมันบอกเอา1,000 เบี้ย
โอ้โฮ
แล้วก็หอยมันด้วย <laughs> มันเอามา อันนี้ขาดดุลทางการค้า
เป็นที่มาที่ไปเนาะเออ
เรามีการใช้เงินพดด้วงมานานแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ละยุคแต่สมัยเนี่ยตั้งแต่ฟูนานสมัยเก่าทางฝั่งศรีวิชัยนะครับเป็นเขาเรียกว่า สื่อการค้าทางตะวันออก
อืม
ทางต่างประเทศนะครับและเราเนี่ยมีการพัฒนาบูรณะทะลุบำรุงศาสนาแบบนี้มานานแล้วตั้งแต่ใต้จรดเหนือ แต่ทีเนี้ยเวลาเราพบเจอเนี่ยที่เยอะที่สุดคือฝั่งภาคกลาง
ค่ะ
อยุธยาสุพรรณราชบุรีนครปฐม
อา
ส่วนภาคกลางเพราะในสมัยนั้นเจริญรุ่งเรืองทางการค้า
ค่ะ อ๋อ
มีการบูรณะทำบุญวัดเป็นเนือง
อืม
อยุธยาวัดเยอะสุดในประเทศไทยแล้วมั่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
และปัจจุบันนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มารู้จักกับพระยอดธงเขาเรียกว่ายอดธงเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นชื่อเรียกติดปากกันมานะครับแต่ผมเชื่อว่าเป็นพุทธศิลป์
ค่ะ
ที่สามารถนำไปห้อยคอได้มีด้วยกันหลายศิลปะนะครับ
อืม
ล้านนามีนะครับเชียงแสนมีอยุธยามีลพบุรีมี
ค่ะ อืม
ศรีวิชัยมี แต่ความงามที่สุดที่เราเคยพบเจอในปัจจุบันนะครับคือศิลปะทางอยุธยา
อาอยากดู
วันนี้ก็จะพาไปดูศิลปะทางอยุธยา
โอ้โฮ
อันนี้เป็นศิลปะอยุธยาที่อาจจะไม่ใช่ยุคต้นๆอาจจะเริ่มยุคกลางๆถึงปลายแล้ว
ค่ะ อา
เพราะว่าเริ่มมีหน้าเขาคลางหน้ากลมองค์เหมือนเริ่มเหมือนคนแล้ว <laughs> นะครับเดี๋ยวนี้จะพาไปดูกันนะครับดูจากในรูปก่อนก็ได้
<laughs> ได้ค่ะ อา
ดูจากในกล้องมันจะพิจารณาได้ไม่เยอะหรอกครับ
เดี๋ยวดูเหรอขอรูปหน่อยนะคะ
ขึ้นรูปให้หน่อยครับ
รูปเมื่อสักครู่อา
รูปเต็มมีไหม
ขอรูปชัดๆหน่อย
ขึ้นทีละรูปเลยครับรูปหน้า
อา อานี่เลย
นะครับ เนี่ยนะครับคือพระที่ อยู่กับบ้านเมืองเราแล้วนะครับประมาณ
ค่ะ
400 กว่าปี
อืม
มีความสวยสดงดงาม และพุทธลักษณะนะครับเราดูเบื้องต้นเลยนะครับเป็นพระหล่อวิธีกรรมดินไทยโบราณนะครับแต่การเก็บดินเขาเนี่ยไม่มีการตกเม็ดกรวดเม็ดทรายเลย
อืม
แสดงว่า ฝีมือของช่างที่ทำนะครับค่อนข้างมีความปราณีตซึ่งมันก็ตรงกับประวัติศาสตร์เก่านะครับในการสร้างพระพุทธรูปพระบูชาหรือองค์ตัวแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับช่างนะครับค่อนข้างจะมีความปราณีตละเอียดละออมากนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ศิลปะองค์นี้นะครับจะเป็นอยุธยาตอนกลางถึงตอนปลายนะครับ ดูพุทธลักษณะเนี่ยหน้าเนี่ยนะครับจะเริ่มออกลักษณะคล้ายๆคนละ
อาเริ่ม
เริ่
ชัดขึ้น
มชัดขึ้นแล้วนะครับแต่บางยุคเนี่ยอาจจะหน้าเป็นทางอู่ทอง
อา ค่ะ
อาจจะกินไปทางศรีวิชัยศรี เชียงแสนนิดหน่อยนะครับแต่เนี่ยพอเริ่มยุคกลางๆถึงปลายเนี่ยจะเริ่มเป็นหน้ากลมๆนะครับหูยาวนะครับ
อืม หน้ารูปไข่
พระศกนะครับเป็น เกศบัว
อืม
ตูมก็มีเปลวเพลิงก็มีนะถ้าเป็นเกศบัวตูมเนี่ยเขาถือว่าเป็นยุคก่อนเปลวเพลิง
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อเหรอ
นะครับ
อ๋อๆๆ
นี่คือลักษณะของพระ ยอดธงที่เขาเรียกกันยอดธงนะแต่ถือว่าเป็นพระมารวิชัยสมัยอยุธยาแล้วครับเนื้อเงินซึ่งเงินที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับเป็นเนื้อเงินที่เขานำเงินยวงเงินพดด้วงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา
จากการบริจาคของชาวบ้านและข้าบดีนะครับมาทำการหล่อลงไปเป็นพระ
ค่ะ อืม
อายุอานามผ่านมาการเวลาไม่ผ่านการเช็ดล้างนะครับที่เห็นคราบดำๆตามองค์พระเนี่ยมันเกิดค่าออกไซด์นะครับธรรมชาติ
อืม
มันจะมีตะกัน ดำๆเกาะตามผิวองค์พระเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย
อันนี้ตะกันตามธรรมชาติถูกไหม
ใช่ครับเนี่ยถ้าล้างปุ๊บนะขาวจั๊วเลย
แล้วล้างแล้วมันมีผลไหมล่ะคะ
คือส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเป็นวัตถุโบราณแบบนี้ผมจะไม่ทำความสะอาด
อาเข้าใจๆอืม
คือจะไม่ล้างคราบตะกันทิ้งนะครับแต่ถ้าปัดฝุ่นนิดหน่อยอาจจะมีนะครับแต่เราจะไม่ล้างคราบตะกันทิ้งเพราะว่า
อา ค่ะ
คุณค่าของเขาเนี่ยในการแสดงเห็นว่าให้ผ่านกาลเวลามาเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ
คลาสสิกเนาะอืมเข้าใจๆค่ะ
นะครับมันอยู่ที่ตรงนี้เลยนะ ท่านใดมีนะครับ
ค่ะ
หรือท่านใดเนี่ยอยากเก็บสะสมเนี่ย
อา
ต้องพิจารณาให้ดีนะครับเพราะว่าเนื่องจากพระเนี่ยมีกันหลายยุคหลายสมัย
ค่ะ
มูลค่าทางตลาดปัจจุบันนี้ผมบอกเลยนะครับไม่มีตายตัว
อา
มันขึ้นอยู่กับศิลปะองค์พระศิลปะขนาดเนื้อที่พบเจอกันโดยประจำเลยคือเนื้อเงินนะครับมีพบเจอบ้างคือเนื้อนาค
อืม ค่ะ
แล้วก็เนื้อทองคำ
อืม
มูลค่าของพระ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเป็นพระ ประเภทหนึ่งนะที่ขึ้นอยู่กับเสน่หานะครับ มันขึ้นอยู่กับศิลปะและความชอบจริงๆนะครับเพราะถ้าถามว่าพระที่นี่พบเจอที่กรุไหนผมเชื่อว่าเซียนพระกรุหลายคนก็ตอบไม่ได้
อืม ค่ะ อา
เพราะว่ามันขึ้นเยอะมากเลยนะครับตามเขตบริเวณภาคกลางอย่างองค์นี้นะครับเขาเรียกว่าก้นรูเนี่ยเขาจะมีเดือยซ้ายขวา
ค่ะ อ๋อ
คือเนี่ยเขาตัดเดือยทิ้งไปแล้ว
อ๋อ
บางองค์ถ้ามีเดือยมาเนี่ยก็จะมีเดือยซ้ายขวาก็เป็นแท่งกลมๆยาวๆลงมาจากตรงกลางนะครับ
ค่ะ อ๋อแบบนี้นี่เอง
คือพระแบบนี้ จริงๆนะผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนถ้ามองศิลปะออกนิดเดียวนะ
ค่ะ
แล้วก็ดูความเก่าของพระนะครับแทบไม่ต้องลงกล้องเลย
อืม
เพราะพระเนี่ยอายุผ่านมา400-500 ปีเนี่ย กับพระทำใหม่เนี่ยมัน ห่างกันเยอะจริงๆ <laughs> กับมันห่างกันเยอะจริงๆแล้วก็ด้วยตัวของค่าเงินเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะสมัยก่อนนะผมยืนยันนะครับว่าเขาใช้เงินพดด้วงทำนะครับสมัยนี้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็เป็นเงินเม็ดนะครับ
ค่ะ อา
99.25 อะไรเงี้ยมันก็จะลักษณะแตกต่างกันนะครับ
สีก็ สีก็น่าจะต่างกันเยอะอยู่นะคะอืม
ใช่ นี่คือพระอันนี้นำมาให้ดูนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยผมว่า ต่อไปเนี่ยจะเป็นพระที่หายากนะครับ
อา
เพราะทุกวันนี้ผมพบเจอในท้องตลาดน้อยมาก
ค่ะ
แล้วสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้ถือว่าเป็นพระที่ควรอนุรักษ์นะครับทรงคุณค่า
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยผมว่าออกไปต่างประเทศเยอะมากเลย
ค่ะ
ปัจจุบันนี้นะครับพวกเราเนี่ย เราบรรดากลุ่มนักเล่นพระสะสมพระเนี่ย เขาเรียกว่าทำข้อตกลงทางคำพูดกันแล้วกันว่าเราจะ ไม่ส่งออกแล้วนะครับเพราะว่าต่อไปถ้าส่งออกไปเรื่อยเนี่ยลูกหลานเราจะ
ไม่ได้เห็นอาไม่ได้ดูไม่ได้ศึกษาแล้ว
ไม่ได้เห็นแล้วนะครับ พระบูชาเนี่ยก็ยังพบเจอได้ตามวัดนะครับแต่พระขนาดเล็กที่จะมาห้อยคอหรือติดตัวเนี่ยอันนี้น้อยแล้วแล้วเมื่อก่อนเนี่ยพี่ออยรู้ว่ามันมีเนื้อทองคำนะแต่คนโบราณไม่เห็นค่านะ
ค่ะ อาก็นั่นน่ะใช่ไหมคะ
พอขุดเจอปุ๊บเนื้อทองคำใช่ไหมอุ้ยทำไงดีขายไม่ได้กลัวโดนจับเอาไปหลอมซะโตเสียดายของ
อา โอ้เสียดายเนาะ
ครับ
เออ
เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ
ได้ค่ะ
ความเป็นธรรมชาติ ง่ายๆนะครับสไตล์เรานะ
สภาพเป็นไงอันนี้ร้อยไหมคะ
โอ้อันนี้ผมว่าร้อยนะเพราะว่าไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ
ร้อยนะคะ อา
ผมยังไม่ค่อยอยากหยิบเลยอ่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮโฟกัสนิดหนึ่ง มืดไปหน่อยเนาะ
ใส่ปลั๊กไฟให้นะจ๊ะ
อาอาๆมาแล้ว มาแล้ว อื้อฮือ
อันนี้นะครับผมใช้ดู ทีละจุดเลยแต่ทำไมมันมืดจังเลย
ก็นั่นน่ะสิ มันใกล้ไปเปล่า
อ๋อพระเขาพระเนื้อเงินที่ดำๆเขาจะอย่างนี้แหละเวลาเขาออกกล้องอะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
วันนั้นปรับก็สว่างโล่งเลยอ้าวมืดแล้ว
นี่เขาเก็บยังไงอะดูสมบูรณ์มากเลยเนาะ
ก็อันนี้ผมจะให้ดูนะครับว่าวิธีการสังเกตเลยนะอันนี้เป็นคราบตะกันนะครับไม่ใช่การแตกของพระนะ
อา
นี่ครับ ตรงหน้าผากนะครับเห็นไหม
ค่ะๆ
อันนี้นะครับถ้าล้างออกนะตรงนี้ไม่มีแล้วเนี่ยมันเกิดจากค่าออกไซด์เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ไปหมักหมุ่มไว้ทำปฏิกิริยากับเนื้อเงินนะครับแล้วเกิดเป็นคราบนี้เกิดขึ้นนี่ครับ
อา
พี่ออยดูสิว่าหนาไหม
หนาอยู่
หนาพอสมควรเลยนะหนาเลยนะครับผมเห็นว่าจากตาเปล่าก็เห็นว่าหนานะครับแต่อย่างเงี้ยพระไม่ได้มีการชำรุดนะครับแต่ว่ามันตะกันนำไปเกาะครอบไว้นะครับ
หนานะ อืม
ศิลปะก็จะเป็นพระ หล่อโบราณนะครับใช้เดือยสองฝั่งตรงก้นนี้นะครับ ผมให้ดูตรงก้นนะ
ค่ะ
นี่ครับจะเห็นรอยนะครับมีเดือย
อืม
นี่ครับเป็นเดือยเนี่ยเขาเรียกว่าเดือยแต่ผมเรียกว่าเดือยนะแต่จริงๆแล้วมันก็คือแท่งชนวนนะครับ
ค่ะ
ที่จะนำโลหะเนี่ยนะครับวิ่งลงไปตรงนี้แหละแล้วก็ไปเข้านะครับองค์พระที่ทำแบบไว้นะครับเนี่ยมีสองฝั่ง ถ้าเป็นองค์เล็กนะครับจะมีฝั่งเดียวหรือไม่ก็ตรงกลางเลย
อืม
ตรงกลางบางทีเดือยขึ้นมาเนี่ยเขาจะไม่เอาออกนะครับนี่ดูด้านในนะครับความคลาสสิกของพระโบราณ นี่เป็นการเทดินไทยนะครับแต่พระทำดีมากนะครับไม่ตกกรวดตกทรายเลยนะ
อืม ตรงส่วนไหนเนี่ย
นี่อันนี้ทาง
<chuckles> อ๋อตรง
ก้นเลยนะครับก้นลึกที่สุดขององค์พระนะครับ
ก้น
คือพระแบบนี้ผมเชื่อว่าพี่ๆที่ดูรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิอยู่นะครับไม่ว่าจะเคยชมจากอาจารย์อะไรกับผมนะครับ
ค่ะ อา
พี่พิจารณาได้เบื้องต้นเนี่ยผมว่าพี่ผมไม่ต้องอธิบายเลยนะคือมันแท้ดูจากแท้ตาเปล่าเลย นี่แท้ตาเปล่าเลยนะครับอายุ คุณค่าซึ่งลักษณะของศิลปะแต่ละยุคแต่สมัยจะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เอ้ย พระหายอ๋อหลวงพ่ออยู่นี่
หายไป อื้อฮือ
อันนี้ผมจะให้ดูนะครับตรงนี้
อา
อันนี้นะครับเขาเรียกว่า คือลักษณะเนี่ย ถ้าเป็นทางศิลปะเชียงแสนเนี่ยนะครับหรือสุโขทัยเนี่ยเขาจะแยกกันที่เกศองค์พระนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งเปลวเพลิงนะครับมีทั้งบัวตูมนะครับมีทั้งบัวแหลมแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นลูกผสมละ
ค่ะ
คือบัวอยู่ข้างล่างเปลวเพลิงอยู่ข้างบนนะครับ
อืม
นั่นแหละบางเนี้ยบางท่านก็ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้แยกกุแยกที่ขึ้นกันยังไงนะครับผมบอกเลยนะครับว่า พระเนี่ย มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับบางครั้งเราไม่ต้องรู้หรอกครับวัดไหนแล้วค่อยควรขึ้นนะครับแต่คุณค่าทางวัตถุเนี่ยเราเห็นได้จากตาเปล่าเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ องค์นี้สภาพค่อนข้างสวยมากนะครับค่อนข้างสวยมากซึ่งผมเนี่ยเจอหลายศิลปะเจอเยอะนะครับเจอหลายรูปแบบแต่องค์เนี้ยผมเชื่อว่าเป็นองค์ที่สมบูรณ์มากๆองค์หนึ่งเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ๆนะครับดูจากในรูปทางทีมงานขึ้นรูปให้ดีกว่าจะชัดกว่านะครับ
อือฮึ
เพราะไฟเรานี่ออรอเหลือเกินอันนี้นี่ดูนิดนึงเอ้ยได้ตรงนี้นี่เห็นไหม นี่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย ใครมีเงินพดด้วงนะในมือนะครับหรือเก็บสะสมเงินพดด้วงไว้อะพี่ลองแคปรูปนี้ไว้นะครับแล้วไปส่องในเงินพดด้วงนี้เหมือนกันไหม เนี่ยคือเงินโบราณเงินพดด้วงเขามานำมาทำนะครับ
อืม เหมือนตรงสีใช่ไหม
ใช่ครับลักษณะสีเนื้อ เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เงิน 99.25 นะครับ
อืม
นี่ เนี่ยพี่ลองเซฟรูปนี้ไว้นะแคปไว้นะครับแล้วไปดูซิว่าเงินพดด้วงที่เรามีเหมือนกันไหม
อา
นี่แหละแค่นี้แหละพี่ง่ายๆเลยดูพระยอดธงอยุธยา
โอ้โฮแค่เนี้ย
แค่นี้เลย
เออนะคะจำง่ายด้วยมีไม่เยอะจุด
เนี่ย ใช่ครับ
อืม
คือศิลปะในการชี้ชัดเนี่ยมันแยกได้หลายศิลปะนะครับตั้งแต่เหนือจรดใต้แต่นี้เราอยากรู้ว่าพระเนี่ยมันมีของเก๊นะแต่ของเก๊นะผมบอกเลยว่าเนื้อของเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพี่รู้สึกว่าเนื้อพดด้วงเป็นยังไงเนื้อยอดธงอยุธยาเป็นยังไงนะ
ก็เป็นแบบนั้น
ใช่
นะคะดูง่ายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแคปรูปเอาไว้นะคะแล้วก็มาติดตามรายการพระเครื่องสุวรรณภูมินี่แหละและจะทำให้คุณเนี่ยพัฒนาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูพระเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยนะคะก็ดูพระได้
ครับ
นะคะก็ดูพระได้
คือบางอย่างเนี่ยผมอยากเอามาให้ดูเพราะเป็นพื้นฐานเบื้องต้น
ค่ะ
ถามว่าถ้านั่งอธิบายจริงๆแล้วเนี่ยนะผมว่า ศิลปะเนี่ยนะครับถ้าไล่ตั้งแต่เชียงแสนจนถึงศรีวิชัยเนี่ยนะ ต้องผมกับอาจารย์ต้องจัดอบรมพระเครื่องครับผมบอกเลย
<laughs> นะคะคุณผู้ชมค่ะในช่วงเบรกหน้าเปิดสายนะคะ 026786761 แล้วก็ส่ง SMS มาค่ะนะคะ 4230777 นะส่งข้อความมานะคะในเพจ Facebook ที่กำลังไลฟ์อยู่เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวคุณโตจะมาตอบทุกคำถามให้เลยนะคะขอพักสักครู่ค่ะ
ครับ